สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับข่าวครึ่งมิตินะครับ ซึ่ง ในเทคนี้นะครับก็จะมาพูดคุยในเรื่องราวของความเคลื่อนไหว วันนี้นะครับนะก็เป็น สัปดาห์ที่สองนะฮะซึ่งเป็นเทปที่สองของรายการข่าวครึ่งมิตินะครับ ก็อยากจะแนะนำก่อนนะซึ่งทีมงานของข่าวครึ่งมิตินี้นะครับ ก็มีเจตนาในการที่จะนำเสนอข่าวเป็นรูปแบบของความบันเทิงนะครับ แล้วก็อยากจะให้ท่านผู้ชมนี้นะครับได้ติดตามแล้วก็ดูความเคลื่อนไหวนะครับของข่าวในบ้านเมืองนะครับ ข่าวในจังหวัดสงขลาเอง หรือว่าจะเป็นข่าวที่กำลังฮอตอยู่ในขณะนี้นะครับ มาที่ประเด็นแรกกันเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย การประชุมนะฮะการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ ซึ่งก็ได้ประชุมมาวันนี้เป็นวันที่สองครับนะและตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการที่เป็นการอภิปรายนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านกรณ์ก็ดีนะครับนะหรือว่าจะเป็นท่านสุเทพเทือกสุบรรณนะครับ หรือว่าจะเป็นคณะรัฐมนตรีเนี่ยฮะวันนี้ก็ มีการอภิปรายเนี่ยค่อนข้างที่จะเผ็ดมันเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ดูนะครับว่าสิ่งที่สิ่งที่ผู้นำนะฮะที่ใช้คำว่าผู้นำผู้นำประเทศของเราเนี่ยนะฮะเขาถกเถียงกัน และผมก็มีไม่เห็นมีสาระอะไรมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของน้ำมันปาล์มก็ดีครับ แต่ก็จะมีคนขัดไปขัดมาโอ้โหเครียดมากเลยนะครับ ในเรื่องราวของการติดตามการประชุมอภิปรายไม่ไว้วางใจในวันนี้นะครับอ่ะมาพูดถึงประเด็นนี้นะครับนะแน่นอนเลยนะครับที่ประเด็นเป็นประเด็นร้อนนะฮะในเรื่องราวของอ่าการ ที่จะให้ทาง ฝ่ายค้านนะครับเปิดโอกาสให้ฝ่ายค้านนี้นะครับอภิปรายนะฮะในวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะได้ดูการทำงานของรัฐบาลนะซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังจะหมดวาระไปนะในช่วงของเดือนมิถุนายนหรือว่าเดือนพฤษภาคมนี้นะครับเร็วๆนี้ก็อาจจะหมดวาระไปนะถือว่าเป็นการประมวลการทำงาน ของรัฐบาลชุด ชุดหน้าหล่อ <laughs> หรือว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนั่นเองนะครับก็ติดตามกันไปเรื่องราวของผลงานนะของคณะรัฐบาลในชุดนี้ด้วยนะครับ อ่ะมาถึงประเด็นที่สองนะครับเรื่องราวของความเคลื่อนไหวตอนนี้นะครับที่ สำโรงสามแยกสำโรงของจังหวัดสงขลาบ้านเราเองนี่นะโอ้ยเกิดรถติดนะโดยเฉพาะช่วงของเทศกาลวันหยุดต่างๆนะครับวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นี่นะครับรถติดค่อนข้างเยอะครับโดยเฉพาะวันศุกร์วันที่หลายๆคนนี่นะกำลังเดินทางกลับไปบ้านนะครับเพราะหลายคนเนี่ยนะเข้ามาทำงานในเมืองวันจันทร์อังคารถึงวันศุกร์นะครับก็ เดินทางกลับนะฮะวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับเดินทางกลับ ก็จะเกิด ประสบปัญหาเรื่องราวของรถติดนะฮะแล้วอะไรคือสาเหตุล่ะนะครับสาเหตุก็คือมีอยู่ว่านะครับตอนนี้ทางเทศบาลนครสงขลานี่นะครับก็ได้จัดทำนะเป็นคูคลอง นะฮะก็เรื่องราวของ คลองนะครับแน่นอนเลยนะครับที่เทศบาลนครสงขลาเนี่ยจะอยู่ใน สถานที่ที่ติดกับเทศบาล เขารูปช้างนะครับซึ่งตรงนั้นนี่นะฮะก็เป็นปัญหาหลายปีอย่างมากครับเป็นถนนหม้อข้าวหม้อแกงอะไรประมาณนั้นเพราะว่าเป็นถนนที่สร้างแล้วไม่เคยเสร็จสักทีหนึ่งนะครับตั้งแต่ผมเหยียบมาสงขลานี่สิบกว่าปีแล้วนะครับนะก็ไม่เคยเสร็จไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไรหรือว่า ทรายมันไม่ดีเอ๊ะถนนไม่ดี หรือว่าเป็นเพราะอะไร ท่านผู้ชมครับทราบหรือเปล่าเป็นเพราะอะไรอันนี้ก็ต้องติดตามมานะฮะแล้วก็ส่วนโครงการนะครับการขุดลอกคูคลองนะครับการที่จะทำให้น้ำเนี่ยระบายเพื่อที่จะทำให้คลองสำโรงนะครับมันดูสวยมันดูหอมว้าวอะไรจะ perfect ขนาดนั้นนะฮะก็มาทำในช่วงของ <laughs> สิ้นสิ้นปีประมาณปลายปีอย่างเงี้ยนะฮะทำให้ประชาชนเรานี่นะสัญจรไปมาเนี่ยไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่เลยนะฮะแล้วก็ประเด็นที่สามครับก็ไม่พ้นเทศบาลนครสงขลานะฮะตอนนี้นักพัฒนาโอ้โหนะฮะเอาทรายเนี่ยมากองกันเต็มเลยทีเดียวครับในเรื่องราวของการที่จะนำทรายนะครับเพื่อที่จะไปถมทะเล เอ๊ะไม่ใช่สิพูดผิด <laughs> ไม่ใช่ถมทะเลนะฮะก็คือการเกลี่ยทะเลเนี่ยให้มีพื้นที่ให้มากขึ้นตรงนั้นนะฮะเอ๊ะผมไม่แน่ใจว่าการถมทะเลเนี่ยต้องใช้ทรายสักเท่าไหร่ดีนะ เอ๊ะงบประมาณล่ะเท่าไหร่ดี อันนี้ไม่แน่ใจนะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับที่สามารถทำเงินให้กับคนที่รับผิดชอบโครงการเนี่ยได้เยอะเลยทีเดียวนะครับเป็นโครงการถมทะเลเดี๋ยวผมจะไปอ่านป้ายใหม่นะรู้สึกว่าตรงการโครงการเป็นการพัฒนาทัศนียภาพนะตอนนี้ศาลาเสร็จแล้วนะครับเย้ดีใจ นะเทศบาลนครสงขลาทำศาลาเสร็จแล้วนะครับเนี่ยยังไงก็ลองติดตามผลงานนะครับของเทศบาลนครสงขลากันดูนะฮะ
เอาล่ะตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ศาลาที่ผมได้บอกกันแล้วนะครับว่าเป็นศาลาผลงานของเทศบาลนครสงขลานะครับวันนี้เนี่ยผมรอศาลาเนี่ยมาค่อนข้างที่จะนานเลยทีเดียวครับแล้วก็อยากจะมีคำถามด้วยว่ากระสอบนี่เนี่ยเขาไว้ทำอะไรครับ ป้องกันคลื่นหรือเมื่ออดีตที่ผ่านมานั้นนะครับคลื่นเนี่ย นะชายฝั่งเนี่ยจะยืดออกไปนะประมาณห้าสิบเมตรได้ถึงร้อยเมตรเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับเนื่องด้วยนะฮะในเรื่องราวของการกัดเซาะนะครับชายฝั่งเข้ามาจนทำให้ชายฝั่งนะของหาดชลาทัศน์นะครับเหลือน้อยลงทุกทีแล้วนะครับผมอยู่ที่ศาลาครับเป็นศาลาที่ผมภาคภูมิใจที่สุดเลยนะครับเพราะว่าเป็นศาลาที่ผมเนี่ยแล้วก็จะได้พาน้องๆนะฮะหรือว่าจะได้พาครอบครัวมาพักผ่อนในที่ศาลาแห่งนี้เลยนะครับเป็นศาลาที่ผมภาคภูมิใจอย่างมากเลยนะครับ เอาล่ะนะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่กันที่กองทรายนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นกองทรายที่อยากจะให้ ท่านผู้ชมเนี่ยนะได้ชมกันด้วยนี่คือกองทรายครับที่พร้อมในการที่จะถมนะฮะเพื่อที่ทำเป็นชายหาดต่อไปนะครับแล้วก็ดูนะฮะสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นกระสอบทรายที่ได้กั้นเข้ามานะครับเพื่อต้องการที่จะให้ ไม่ให้น้ำนี่นะครับกัดเซาะขึ้นมาครับแม่เห็นไหมครับแม่วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะที่คลื่นเนี่ยค่อนข้างแรงมากๆครับยังไงก็อยากจะขอฝากเตือนนะฮะสำหรับท่านผู้ชมด้วยนะครับที่ติดตามรับชมรายการ ข่าวครึ่งมิตินะ ครับซึ่งวันนี้นะครับ นะมาเจอกับสภาพอากาศเนี่ยตอนนี้ต้องเฝ้าระวังด้วยนะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ย ต้องติดตามนะฮะอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าจะมีสภาสภาวะนะครับแล้วก็สภาพอากาศนะนะตอนนี้เนี่ยลมค่อนข้างจะแรงมากๆครับแล้วก็มีข่าวว่าจะมีพายุเนี่ยพัดผ่านมาเข้าสู่อ่าวไทยกันด้วยนะฮะโดยเฉพาะจังหวัดสงขลาบ้านเราครับใครที่มีอาชีพทำการประมงทั้งหลายนะครับจะต้องติดตามให้ดีเลยทีเดียวนะ
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับประเด็นที่สี่ในวันนี้นะครับ อยากให้ท่านเนี่ยติดตามกันมากเลยนะครับในเรื่องราวของคณะกรรมการน้ำมันปาล์มแห่งชาติโอ้โห ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับการประชุมในครั้งนี้ครับก็ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจนะฮะก็แน่นอนนะครับทางรองนายกรัฐมนตรีนะครับเรื่องราวของความมั่นคงท่านสุเทพเทือกสุบรรณของผมนี่นะฮะโอ้โห ท่านลงมาดูแลเองนะซึ่งเป็นประธาน คณะกรรมการนะครับเรียกได้ว่าเป็นคณะกรรมการที่ยิ่งใหญ่อย่างมากครับเพราะว่าต้องดูความมั่นคงเรื่องราวของน้ำมันปาล์มนะฮะเพราะว่าทุกครัวเรือนเนี่ยต้องใช้น้ำมันปาล์มนะ ครัวไหนไม่ใช้น้ำมันปาล์มบ้าง แต่ตอนนี้นะครับทำให้ประชาชนนี่นะโอ้โหบอกว่าน้ำมันปาล์มเนี่ยเพื่อสุขภาพที่ดีแต่ว่าณวันนี้เนี่ยเขาน้ำมันหมูนะฮะมาทำเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าขาดน้ำมันปาล์มเป็นอย่างมากอย่างนี้นะครับเทปต่อไปเนี่ยจะมีการสัมภาษณ์นะครับนักธุรกิจหนุ่มครับซึ่งเป็น เจ้าของนะครับธุรกิจค้าปลีกนะฮะหรือว่าเป็นธุรกิจนะค้าในเรื่องราวของสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับนะก็คือร้านลีวิวัฒน์นะครับแล้วก็รวมถึงผลกระทบนะกับราคาน้ำมันเนี่ยในเทปต่อไปเนี่ยผมจะไปสัมภาษณ์นะครับกับอุปนายกนะครับซึ่งจะเป็นอุปนายกนะเกี่ยวกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์จังหวัดสงขลานะติดตามในเทปต่อไปด้วยนะครับวันนี้เนี่ยมีสี่ประเด็นหลักๆก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามใน Facebook ได้นะครับนะหรือว่า คุณจะเข้าไปติดตามความเคลื่อนไหวทางสถานีวิทยุ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับเราจะมีความเคลื่อนไหวและก็มีของรางวัลแจกอีกมากมายสำหรับการเปิดตัวนะเป็นรายการข่าวครึ่งมิตินะครับวันนี้ผมพีพีรพัฒน์พร้อมกับทีมงาน พี เอ Everything นะครับก็ขอขอบคุณที่ท่านอุตส่าห์ติดตามรับชมนะครับแล้วก็เสียเวลาในการชมผมเนี่ยท่านชมผมทำไมครับ วันนี้ผมพีพีรพัฒน์ไปก่อนแล้วสวัสดีครับ โยโย่ข่าวครึ่งมิติติดตามรับชมได้นะครับกับผมพีพีรพัฒน์คนนี้นะครับ